โอ้ ต้มอึ่ง ต้มอึ่งพี่น้อง ต้มอึ่งแม่ไข่ อุ้ย นี่ครับ เข้าฝนแรกนะครับพี่น้อง ฝนแรก ฝนแรก ฝนแรกนะครับ ได้กินอึ่งนะครับ โอ้ย ต้มอึ่งครับพี่น้อง โอ้ย อึ่งเผาโตไข่ๆ เลยครับ มาครับพี่น้อง นี่ครับ โตไข่ๆ เลยครับ กับแจ่วพริกผงนะครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดแล้วทีนี้นะครับ อึ่งแม่ไข่นะครับ โอ้ เด็ดๆ เลยครับ เมนูยามเย็นครับพี่น้อง โอ้ มาครับพี่น้อง คำเยิ้มๆ อึ่งไข่นะครับ อึ่งไข่นะ โอ้ ตุ๋ยกับแจ่วนี่ครับ เบิ่งครับ ข้าวเหนียวฮ้อนพี่น้อง นี่ครับ ผักกระเจียว ผักกระเจียว สุดๆ ครับ